คั่นเรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่ใส่ถุงห่อ ยายก็สิอัดเข้าให้แน่นๆ เรียบร้อย บัดนั้นก็เฮาก็พันเอายางใส่ ยายสิเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ เรียบร้อย เอายางฮัด เดี๋ยวยายเฮ็ดต่อไปกัน
ไป เอาไปทิ้ง แล้วก็ฝาดเก็บ
อัดเข้าไปเลย อัดแน่นๆ จ้า อัดให้แน่นๆ แล้วก็ตบเข้าไป เวลาห่อเฮาก็ห่อออกสีแปะๆ จักหน้อย แบนๆ นะ เพิ่นได้มื้อหนึ่งแล้วเพิ่นก็สิแข็งกอดจอดเลย เห็นเนาะ ยายเอาพริกใส่นำ อันละลูกละลูก สองลูก ก็ว่าไป เที่ยวก่อนยายลืมตั๊ว บ่เอาพริกใส่ อัดเข้าไปให้แน่นๆ บักพริกเพิ่นกำลังเฮิมสีออกดำๆ แดงๆ เรียบร้อย เอาวางไว้นี่ก่อน รีบห่อกัน ผู้ลางคนก็ห่อให้เป็นโจก เป็นกรวยแหลมๆ แต่ยายมักแบบนี้ เวลาปิ้งมันจั่งค่อยสุกดี เวลาเฮาห่อเฮาก็สิเฮ็ดแบนๆ แบะๆ บีๆ อิหยังก็เฮ็ดแบนๆ คมลงจักหน่อยนี่ เฮ็ดถุงให้เรียบๆ คมลงจักหน่อย นี่ยายก็สิเฮ็ดแบบคมลงจักหน่อยแบบนี้ เวลาเฮาออกมาปิ้งมันสิเป็นแบนๆ ลักษณะทรงนี้ เหลืออีกสองห่อ แกนจอดกอดที่พี่น้องดีดี นี่ อัดเข้าไป อัดเข้าไปให้เต็มก้นถุงแน่นๆ จ้ะ สีบีๆ ลงจักหน่อยแบนๆ เรียบร้อยลักษณะนี้ นี่ อันสุดท้ายใส่สองเลย คั้นนี่เข้ากันดีดี เอาให้แน่น เอาให้แน่น เนื้อหนังติดกันไปเลยนี่ เรียบร้อย ตั้งทับทับทับ ตั้งทับทับทับ บ่แน่นอัดต่อ ยายถอดถุงมือเหรอ มันบ่ถนัด นี่ สูตรยายโจมจ้ะ ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ให้ยายหายางมามัดกันจ้า เฮ็ดแหนมกินเอาเองก้า